ป้าดพี่น้อง ทัวร์ลง จัดระเบียบกะบ่ทันบาดนี้ ผู้ใดสิมาซอยข้อยจัดระเบียบละบาดทุกคนคะ รู้สึกว่าข้อยต้องแบบว่าหาผู้ซอยหลายคน <laughs> ใหญ่บ่เป็นจักเทื่อดอกข้อยนี่เบิ่งทรงน่ะทุกคนค่ะ เออ ตัดสินใจเองบ่ได้ เวลาเว้าหยังไปบ่มีความคิด ความเท็จจริงน่ะบ่มีเลย เชื่อไม่ได้ โอ้ยเนาะข้อยละเงิดหลายคนเฮา อันว่าแต่ผู้อื่นเชื่อบ่ได้ ว่าแต่ผู้อื่นเนี่ย กินสะตอไปหลายกำนะคะ อย่างที่สำคัญเนาะ ข้อยอยากจะรู้คือกันว่าไผเดือด ข้อยละซื่อๆอยู่เดะ ว่าข้อยโง่ข้อยก็ยอมรับว่าข้อยโง่นะ แต่ว่าถ้าว่าข้อยฉลาดข้อยก็ยอมรับว่าข้อยฉลาด เพราะหยัง เรื่องที่เดือดร้อนน่ะบ่แม่นข้อย ผู้อื่นเขาเดือดร้อน เขามาขอคำปรึกษา เขาอยากจะให้แชร์ปัญหาต่างๆ ในต่างแดนนี่ล่ะ แต่ถ้าว่าเจ้าดีพอ เจ้าก็ฟ้าวย่างออกมาแล้วก็แชร์ปัญหา แบ่งปันหมู่พวกติ เอาเวลามาเฮ็ดเรื่องดีๆ ช่วยสังคม ช่วยกันนี่ตั่วล่ะ มันจั่งแม่นเนาะจ้า